ล้างห้างก็ งาตายบ่ปอง
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมช่องจักรพันธ์คนบ้านนอกครับผม มื้อนี้คือเก่าครับพี่น้อง ครับพี่น้องเขาป้าหามิมขายครับ มื้อนี้ก็ไม้ห่อกะ ปลาปามครับผม นี่ครับเคยมาหาเทื่อนึงแล้วครับปลาปาม หาได้เป็นเดือนแล้วครับมื้อนี้ก็เลยลองมาหาเบิ่งครับผม มากับพรานเปาคือเก่าครับพี่น้อง
นี่ทั้ง นั่น ด้านใน นี่มาเบิ่ง
นี่พรานเปาพอมิมครับพี่น้องครับผม
มันจะ
พ่อเธอละสามเลยตัวเนี่ย
นี่ดิ
ใส่ ตำๆเลยนะ
เห็นบ่นั่นไง เห็นบ่
เออบ่
นั่นทั้งหนึ่งตรง
อู้ ข้างไงอยู่ สวัสดีครับพี่น้องมิมพรานเปาครับผม
ไงไม่เผา
อยู่น้ำงางาปามครับพี่น้อง ตำๆเลยครับ
นี่ครับ สามทั้ง
อยู่ใกล้กันเลยนะปอง
สามทั้ง
ใส่อีกข้างหนึ่ง ฮะ เออเนี่ยหาดีๆมันอยู่ต่ำๆน้ำน้ำต้นปาล์มนี่ละ นี่ห้างหนึ่งของพรานเปาครับพี่น้องครับ เขาว่าเขาพอสามห้างครับพี่น้องใกล้กันเลยครับผม เออ อืม แล้วห้างใหญ่ๆงามๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ ปลาปั๊มนี่ว่าจะได้จักห้างครับ ของพรานเปากับกับของผมครับ เอตอนนี้พรานเปากำลังเอาห้างแหลกครับพี่น้อง ใส่
ตัวให้ครับ
<laughs> ฝนหายเลย
เดี๋ยวสอง
ฝนมันตกใส่ดิ
ฮะ
ฝนมันตกใส่ดิฝนตกเมื่อคืนนี่ จุดไฟเข้าไปก่อนจะเฝ้าย่างเข้าไปหามัน เอาละครับพี่น้องครับพรานเปาใส่ขวดแล้วครับผม งาค้อนคือไงเดี๋ยวเปา คอนใหญ่เนาะ
โคตรใหญ่เลย
อยู่ต่ำๆนั่นนะดีนะมันอยู่ต่ำ
สูงสูงเลย
ได้อีกหั่งหนึ่งหั่ง ที่ว่าห่างบ่
แม่นเอาได้แต่หัวหน้า
หั่งที่สามนะ บ่
เอาได้แต่หัวหน้า
โอ้ควนดีเด้อล่ะเปา <laughs> จนใหม่
โอ้ยอยากดับเลย
สุดยอดเลย แต่ว่างาใหญ่โพด
เออเออเออมาสีไม้เอ้ย
คนจับคือจับเอียง เอียง ตอด ไฟตกใส่
ไป
ฮะ
แม่นให้แห้ง
มันตอดบ่
สามเมียหรอ
มันถืกฝนเด้
ยังหายเลยครับ มีสามเมียสี่เมียหรอ
สามแม่สี่
มันยังไม่ดิ้น
สุมใส่มันอีก
ใส่กระเป๋า
มันก็บ่เป็นตาหายเด้เบิ่งทรง
เฮ้ยบ่เป็นตาหายพุ่นน่ะเบิ่งมันยังบ่ไปเลยนี่ ท่านบ่เศร้าอยู่
ตัดงานลำห่างออกก่อนว่านั่น นั่น ที่มันขาดห่างมันน่ะ
สร้าง
ตัดเอาเลยพัน มันบ่หายปานใดดอกรุ่น
เสียบว่ามันไป ไม่ไหว
ตัดเลย เออเอาเอาเออเอา เข้าไปงานมันนั่นล่ะเออ หัวหน้ำปิดตาเลย แต่ว่ามันสั่นพุ่นเนาะหัวหน้ำเนาะ
บ่ยาว
อืมมันบ่ยาว
ขวดกูขวด มันคือประจำมันไปไป หัวเอาเมียหัวนี่หัว เออ ขวด
อืมแตกแล้ว
มันจุด งองบ่ได้ เต็มหัวเลยนะเด้ เต็มหัวเลย เห็นบ่ เต็มหัวเลย
เจ็บหัว <laughs> อย่าติงวะอย่าหายใจ
เฮ้ย เขาใส่ตัวนี้เขาใส่ตัวนี้
ตัว
เขามัดใส่ใบยี่หร่า คลิปนี้ชั่วโมงนึงแล้วก็เรียก
หายพี่น้องนะ
ฝนตกใส่มันเลย
ตอดหัวหนา
มันเว้ยเยอะหายอยู่ว่ะ หายแห้ง ข้างนี้หน่อยแค่นี้
ตัดเลยตัดปลายก่อน
ตัดกะว่าบริตัดอีก
เออเออหมดเหี่ยวใส่ตาวะคือแสบแต่ว่า
แตก
เออ ตัดจำเลยบัดนี้
โอ้ ควันไงเป็น
เลี่ยมเทีละข้างมัน
เป็นอีกบ่
เลี่ยมทีละข้างมัน อิหยัง ห้างนี่แหละ ห้างแรก พอบ่ อู้ น้ำหวานเลยสุดยอดเลย
มันบอกเขาหน่อย
อืม คือน้ำหวานสุดยอดเลยพี่น้อง ติดตางามครับ แล้วก็ออกไปก่อนครับพี่น้องครับ อึ
เยอะ
เออ เดี๋ยว
สามเดือนมาก
สุดยอด
ใครผู้ค่าตก
หึ
นี่คำคนละแดงสุด
ใส่มือปัดเลย พัน ใส่มือเลยพัน
เละ
เออ เออ เออจัมโบ้เลยตัวตาดเลยตัวเนาะ
เออ
เออ
อันนั้นบ้านหน่อย
<laughs>
อันนั้นแดงจีทับเป๋าเนาะว่าคลิปนั้นเนาะ
นี่ครับ <coughs>
คลิปนั้นนะแดงจีทับเป๋าอยู่มา
เออห้างแรกของพานเปาครับเบิ่งมีห้างหน่อย
หวานแม่
อันนี้ของผมครับพี่น้องมีบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม
เขาโยนทางน้อยมาใส่เราเลยว่ะ
ตื่นใหม่ๆ
มีแต่ใบใหม่อะมิมบ่ทันนี่เลย <laughs> เอาใบใหม่ใส่ก่อน
ปลาแรกครับผมปลาแรก
ไก่กันเลยว่ะข้างนี้ เออ
สามนั่งนั่งมีตรงหัวหน้า
แล้วก็เอาน้ำหวานมันแล้ว
อืมนั่งเดี๋ยวข้างใน โอ้ เดี๋ยวกระตาบหลวม
เออนั่นใส่ได้แล้วนั่น
ไม่เห็น เตะ
เออเอาค้างไว้สั่นแหละ เออเอาใบใหม่ใส่
ใส่ขึ้น ใส่แน่เนาะย่านแต่บ่เต็ม
เดี๋ยวจอข้างนั้นก่อนข้างสอง
ย่านแต่บ่เต็มตาเลยค่ะ
อืม
ไป
รอข้างสองพี่น้อง
ไกลครับผม
นี่ครับข้างแรกนี่ นี่ก้อนนี่ ข้างสองนี่ครับพี่น้องครับใกล้กันเลยครับผมฟันเป๋าพอ เออข้างนี้มันอยู่ปลายอยู่นี่
ความน้อยอยู่นี่
เออ
เราจะหายกันเลยเนี่ยมึง
ไปพัน
ความ
ขอเอาเลยแล้ว
เฮ้ยเอามาเกาะบ่ตัง ขนาดแค่นั้นยังพันเนาะ ไง
บางกล่อง ไม่พันนะบางกล่องพัน อู้ข้างนี้งามแท้ขาวเนาะ ข้างนี้บางอย่างงามเลย
ไม่ขาว
สุดยอดเลยครับพี่น้องข้างนี้ครับผม คือน้ำหวานเลย เต็มเปี้ย ด่างขาวลูกเต็มพร้อม
สุดยอดเลยมันนี่
ตัดเลยพัน
วิ่ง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 
แต่บอลเชียร์เชียร์บอลหัวหน้าเออ งามอีหลีว่ะหั่ง เบา อือ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่าเคลียร์ค่าเคลียร์ ค่าเคลียร์เออ เออ งามครับหั่งสองครับพี่น้อง
ไก่กันเลยครับ
ยอดเออ
อย่างหนึ่งกับหัวหน้ามันสิแล้วแต่ว่า มันแย่
เออ
ดีครับครับมันดีครับ
ปัดแมวออกอีกเนี่ยอี หลายหลายแม่ แต่หวานงามเลยอ่ะปิดตา เลี่ยมออกเลี่ยมออก
น้ำแตก
เออ หมานไผหมานมัน
คนแดงเก่งไงวะ
ฮะ
คนแดง
อยู่ไส
<laughs>
จะสับ
ใหญ่อยู่เด้อล่ะ
ย่างหาหมดแล้วบ่
บ่แหล้วผู้ใดสิย่าง
แต่แดงกับฟิตแท้แล้วเนาะ
เออ
ขนาดตั้งสองคนเลย
จบกันจ้า คนเดียวลูกต้องเอาพานกบมานำ
ซื้อ
ขาดร้อยเด้
ว่าเอาพันกบมานำเด้ ตัดเอามือให้ของ เอาใส่กระตาเลย
หลายแห้งจน
ได้แล้ว
น้ำย่อยอยู่
เออ
ปิดไว้
ปากหัวน้ำครับพี่น้องเอาด่างปาก
น้ำมันใหญ่แห้ง
เออ <laughs>
เขาได้เนี่ยแล้วเขาคุยจับคุยจมมา
เออ
บ่บ่พอเลยมาบ่บอกแล้วเนี่ย บาง นั่นน่ะแดงเกทับเป๋าเลย
เฮ้ยเกทับ
เกทับ <laughs> ห้างมันใหญ่
เอาไปใหม่ใส่ได้อีกข้างหนึ่งอยู่ใส่
อีกข้างหนึ่งอะไรอยู่ตรงนั้น บอกว่ามันบ่ห่างเอาตรงหัวหน้า
ต่ำคือกันบ่ สูงบ่
สมหัวเลย นี่กากฟาร์ม
ไปไปเอาอีกข้างหนึ่ง
ผมว่าไป
เออ
นั่งมันมีตรงหัวนะ
ไปเบิ่งอีกข้างหนึ่งครับพี่น้องครับ ตุ่มเดียวสามห้างเลยไปอยู่ใส่ ทางไหน ไปทางไหน
นี่ย่างไปนี่เลยครับผม โอ้นั่นเด็กห้าง นั่นเด็ก
ร้อนนี่ลี
เราบ่ไหวแล้วนั่นดินะแม่ นี่แห
ฮะ
นี่ห้างหนึ่งนั่นเอ้าเอ้าเอ้ยเจออีกห้างหนึ่งครับผม
ใส่
นี่ดิ นี่
เออ
นั่นตัวนั้นอีกห้างหนึ่ง
เอา ต่อสี่ห้างเลยตัวนี้
เออสี่ห้าง
ว่าอันนี้ห้างใหม่ครับ พานเป๋าพ่อยครับพี่น้อง
อู้หัวน้ำแบบ สำคัญเลยว่ะ
อีอ่ะ
นี่ดิบอลมันสี่
นี่ครับพี่น้อง ที่ยางมาเอาห้างที่สามครับมาพ่อห้างนี่ครับห้างที่สี่เป๋ายังยางตีมันตี <laughs> แตกแล้วเป๋ามาเอา
สี่ไปตรง ย่างไปเบิ่งอีกเลย นี่ควันมันสี่กับหลังขึ้น
มึงส่งห้างคือจะขาววะห้างนี่วะเป๋า
แม่น
เออ
ง่ายคือกัน
ใส่ไฟเลย
ตัวนู้นรู้ปัจเจ้าห่างๆเอง
โอ้มันนี่พานเป่าหมานครับพี่น้องครับ จะยางมาเอาห้างอีกห้างหนึ่งครับห้างสามห้างห่างครับมาพ่อห้างนี้ อืม
เออ
ยังหาดีๆมันอยู่ต่ำๆนี่ล่ะ มันอยู่น้ำงาปามนี่ล่ะ
บอก
แผลพาดเป๋าขาดลอยเลย
ปะนำเนาะปะนำว่า
เออ สี่หาห้างแล้วพานเป๋า ผมกำลังได้ห้างเดียวครับพี่น้องครับ ผมมาสองคนครับมากับเมียพานเป๋ามาคนเดียวครับ มันนี่สู่พานเป๋าไปเลยหรอขาดลอยเลย เออน้ำหวานมีแต่แบบ
ตาชมบูเลย
งามอ่ะ ติดตาสุดยอดเลยน้ำหวานนะ
เออ
สงสัยคลิปนี้เป็นคลิปพานเปาเหรอครับพี่น้องครับ
คลิปนี้พันปอยึดเลย
เออคลิปนี้พานเปายึด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์พานเปาในเด้อครับผม ตางหัก งาตายบ่ เออ
ดอกคุณน้ำ
เจ๋วครับสุดยอดครับข้างนี้
ยอดครับ
ไปอีกข้างนี้
ยังมากครับผม
<laughs> อีหยะ ไหน โอ้มันแก่แล้วตัวนี้เปล่า
ห้างหัวหัวห้างมันจะหัวน้ำ
แต่ว่าเขานำมาแล้ว นี่ครับพี่น้องข้างนี้มันแก่ครับ แต่ว่าน้ำหวานมีอยู่ครับ เวลาผ่านเปาสิพายางมาเอาห้างนี้ครับแต่ว่าไปพอ อีกห้างหนึ่งว่าหันที่เอาครับพี่น้อง
เลยจัดเลยครับผม
ก็เลยจัดเลยครับ แต่ว่าห้างนี้สงสัยสีเดชแต่หัวหน้ามันครับนี่ ด่างแก่มันละ แต่ว่าน้ำหวานปิดเลยครับพี่น้อง เสียเสียวบอลนี่ เสียวบอลนี่พัน เอาเลยนี่ ฮะ อิหยัง เออมามาเอามาตัดเอาแต่ไหนเอาแต่หัวหน้ามันนี่
มันได้หลายก็หลาย
ฮะ เออหาไปทางเทิงก่อน ดันขึ้นไปทางเทิงก่อนค่อยโค้งไปหลุด
ทำทาง
เออถ้าขางพึ่งกับว่าได้หนึ่งหา
เขาตัดออก
บ่
มีแต่อย่างบอกมีแต่ปลาโอ้ปลาปลามเขาตัด
ตัดเลยพัน มันในนี่แล้ว ตัดถึงบ่ล่ะ กองลงมาตัดเอา
สูงครับ ตัวนี้สูงครับผม
กองลงมาตัดเอา น้ำหวานใส่ได้อยู่
เออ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 
เออตัด อีหยัง <laughs> ต่อแล้ว ขอโทษฟันเป่าโดนแล้วครับแม่หนึ่งพี่น้อง
คันเลยวะ กองลงมาคัน คันคัน ทดสอบครับทดสอบว่ามันหายบ่
แม่ให้ห้างนั้นบินแตกสาเลยวะ
ผมจะ
ว่ามันใหญ่ไปเฮ็ดฮังนี่บ่ว่าเปา
แต่
นี่ฮังใหญ่นี่
ง่ายไปทางไหน
ฮังใหญ่นี่
ง่ายไปทางตัวไหน
ว่าฮังห่างนี่ใหญ่ไปเฮ็ดฮังใหญ่นี่ฮังแรก
เนาะมันน้อยๆ
เอออันนี้แม่มันน้อยๆนี่ฮังบักใหญ่ สงสัยมันอยู่เฮ็ดอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
บ่น้ำใส่หั่ง
เออ
ใส่น้ำ
เอาเลยเอาเลยตัดเลยพันพันตัดงาจำก่อนนั่นเออตัดงางานั่นก่อน เออ ดีนะมันอยู่ปลายแต่มันอยู่ติดกับ เหงามันเนี่ยว่าตัดยากมันใหญ่ ขาดไป
เอาน้ำมันบอก รู้ว่ามันสิล้มใส่เอา
น้ำหวานงามอีหลี ติดตา
หลัก
สุดยอดเลยครับพี่น้อง แต่เสียดายครับด่างแก่ครับผม
ไกลกับดึงพวกเขาแล้ว
พันบ่ตัดปลายมันออกก่อน เออแล้วค่อยไปริมออกเอาออกข้างนอก หึ ช่างมันเออ
โตผูกเลย
อืม เอาด่างไว้ขึ้นครับพี่น้องครับ อืม
เดี๋ยวมันก็ง่ายนี้ครับ
ไปใส่กระตาไป
มายืมมันไกลนะ
เอาไป
มันไกลเปล่ามัน การไม่ได้ หนักตึงเลยเลย
ใหญ่ดีแล้วหัวหน้า ไป โอ้
เดี๋ยวนี้
บ่รู้คือกัน
มันไกลไหม
ฮ้วยของใหม่เนาะ
เขา
มันใหม่มันก็เข้าแล้วกรรไกร
ไกลเขาดีตัว เออ
หมุนก่อนหมุนก่อน ดึงก่อนเอาออกมาก่อนคือ เดี๋ยวหน้าไปก่อนเด้อสัน นะครับพี่น้องครับหาต่อครับผม เดี๋ยวสีบ่ท่านผ่านเปาครับผ่านเปาได้หลายแล้ว ผมยังได้อยู่ห้างหนึ่งอยู่เลย มาครับหาต่อครับเดี๋ยว พอเดี๋ยวไทยเบิ่งครับพี่น้อง
แดงจะไม่นะแดงหรือ จะรู้นี่นะ น้ำแบบ หนองมันเป็นไก่
ครับผมพี่น้องครับ
ไก่มัน
สรุปผลงานปลาปามครับพี่น้อง นี่ครับ ของพรานเปา
ห้า
จักหั่ง
ห้าหก
หาหกหั่งครับพรานเปาครับ
สี่ ห้าหกสองอัน
หั่งหน่อยหั่งใหญ่มีเบิดครับ
นี่คือตากแดดเลย
ของผมกะแค่สองหั่งเองครับผม ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยครับผม ย่านมาท่านพรานเปาครับ ย่านพรานเปาเอาเบิดก่อนครับผมเลยไม่ได้ถ่ายเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องจักรพันธ์นี้ด้วยครับ
อย่าว่าท่านเป่าปิดอย่างเร็ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ
ยันบ่ได้ปิด บ่
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม